ขอบคุณคุณผู้ชมครับคุณโตอย่างยั่งยืนนะครับคุณถาวร คุณโต้งฟังสู้เขาสองแปดแปดก่อนครับ ก็เป็น มาตรา 288 นะครับที่วันนี้ทนายความของลุงพลก็ นำมาเสนอให้เห็นว่า
ช่องไฟอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็จะพา FC เดินทางต่อนะครับไป สักการะกันนะครับที่ FC อย่างไร
ใครเอาไมค์ผมไป
สามพวงสาวให้ดี
สามพวงให้ดีสายให้ดีสามพวง
ความคิดดีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์
ดีมากดีมาก
เจ๊หงลงไปยังเห็นเจ๊หงห้องน้ำยัง
กลางเลยกลางกลาง เข้ามากลาง
ถ่ายโอ้ ติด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 
เดี๋ยวพี่กลับก่อน
จ้า
ไว้เจอกันวันที่ 9 10
ไปมาเนาะจ้าโอเคเดี๋ยวต้องจะได้เดินตามให้ลุงนนท์ก่อน เดินตามหลัง
ครับ
คนเยอะ
เดี๋ยวเดินตามหลังค่ะ
ยายลงดีๆนะยายนะจะขึ้นดีนะยาย
หลายชั้นอยู่นะเนี่ย
ผมมาจากกกอกครับ
หลายชั้นอยู่นะเนี่ยหลายชั้นอยู่นะเนี่ยโอ้โหเก่งจังเลยเดินลงมาตั้ง6ชั้นอ้าวคุณยายบุญพารวยยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนึกว่าลงไปแล้ว
มีคนหลง
แล้วเจ๊หงล่ะ
เสียด้วยนี่
เจ๊หงล่ะ
ช่องหายไปไหนล่ะช่องไปไหนแล้ว
โอ้โหช่องหาย
ช่อง ไลฟ์สดกัน
ไปเลยไปคนต้อง
ไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะ